หลังจากที่เปิดตัวที่ประเทศเวียดนามในช่วงต้นปีที่ผ่านมา All New Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้เลิกเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศไทย โดยได้เปิดตัวที่ประเทศไทยในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ที่ประเทศเวียดนาม Yamaha Exciter เปิดตัวด้วยกัน สอง รุ่นนะครับ ก็คือรุ่น Standard และก็รุ่นพรีเมียม โดยรุ่น Standard มีราคาอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นดอง ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หกหมื่นหกพัน บาท ส่วนรุ่นพรีเมียมนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบล้านสี่แสนเก้าหมื่นดอง หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน บาท ซึ่งรุ่นพรีเมียมจะมีออปชันที่แตกต่างจากรุ่น Standard ก็คือจะมีซ็อกเก็ตชาร์จมือถือมาให้ ปั๊มเบรกหน้าเป็นแบบสองลูกสูบ แล้วก็มีระบบกุญแจแบบ Smartkey เสริมเพิ่มมาให้ ในขณะที่รุ่น Standard มีปั๊มเบรกหน้าแค่หนึ่งลูกสูบ ไม่มีซ็อกเก็ตชาร์จมือถือมาให้ และสวิตช์กุญแจก็เป็นแบบ shutter key เท่านั้น ส่วน Yamaha Exciter ที่ประเทศไทย เปิดตัวแค่รุ่นเดียวนะครับ ก็คือรุ่น Standard โดยชูจุดเด่นเครื่องยนต์เป็นแบบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี มีวาล์วแปรผันแบบ วี วี เอ ให้อัตราเร่งตั้งแต่รอบต่ำยันรอบสูง พร้อมด้วยระบบเกียร์เป็นแบบ หก สปีด ทำให้มีความเร็วไหลลื่นต่อเนื่อง อีกทั้งยังมีระบบ Assist and Slipper Clutch เพื่อช่วยลดแรงกระชากขณะเปลี่ยนเกียร์ลงต่ำ เมื่อเทียบกับรถพิกัดเดียวกัน หรือใกล้เคียงกันจะไม่มีออปชันแบบนี้มาให้นะครับ โดย Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า เปิดตัวที่ประเทศไทยมีสองสีด้วยกันก็คือ สีน้ำเงินและแม็กสีน้ำเงิน และสีดำและแม็กสีดำ ราคาเปิดตัวและราคาแนะนำเท่ากันนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน บาท ในลำดับต่อไปมาชมค่าย Honda กันบ้างนะครับ โดยคู่แข่งของ Yamaha Exciter ที่ประเทศเวียดนามก็คือ Honda Winner X หนึ่งห้าศูนย์ ซึ่งเป็นคู่แข่งตลอดกาลของ Yamaha Exciter โดยเปิดตัวที่ประเทศเวียดนามสองรุ่นด้วยกันนะครับ ก็คือรุ่นเบรกธรรมดาแล้วก็รุ่นเบรก เอ บี เอส โดยรุ่นเบรกธรรมดาจะมีราคาอยู่ที่ สี่สิบหกล้านเก้าหมื่นดอง หรือว่าตีเป็นเงินไทยก็ หกหมื่นห้าพัน บาท ส่วนรุ่นระบบเบรก เอ บี เอส จะมีราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นดอง ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ จากการคาดการณ์ของสื่อมวลชนสายยานยนต์หลายสำนักนะครับ ให้การตรงกันว่า Honda Winner X หนึ่งห้าศูนย์ มีสิทธิ์มาทำตลาดในเมืองไทยก็ต่อเมื่อ Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า ทำยอดขายถล่มทลายที่ประเทศไทย ก่อนจะถึงวันนั้น ในวันที่ Yamaha Exciter และ Honda Winner X หนึ่งห้าศูนย์ แข่งขันกันทำตลาดในเมืองไทย ในวันนี้ช่องสมพงษ์สตอรี่ จึงจะมาวิเคราะห์และเปรียบเทียบข้อแตกต่างระหว่าง Yamaha Exciter หนึ่งห้าห้า และ Honda Winner X หนึ่งห้าศูนย์ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็รับชมกันได้เลยครับ